ให้เราถ่ายให้ทีมนั้นให้ แล้วก็ให้ทีมนั้นถ่ายให้เรา เดี๋ยวเราทีมเนี้ยถ่ายให้ทีมนั้น แล้วทีมนั้นเนี่ยถ่ายให้เราเนาะ
อ่า โอเคโอเค
哎，不要上桥，不要站上。
เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ bye bye กันหน่อย
โอเค
慢慢的开，我们拍得到。
เออ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
慢点慢点，慢点开。
นี่น้ำใสมากเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แจ๋วแหวว
เห็นไหมโอ้โหใสมากเลย
把那个船底下影子拍照。
โอเคถ่ายรูปหน่อย
น้องๆสบายถ่ายรูปอยู่ค่ะ
底下黑影子，到时候稍微慢一点儿，把水花
ใสกิ๊กเลย
ดาหญิงถ่ายรูปด้านนู้นหน่อย
เห็นพื้นน้ำด้วยนะ น้องสปายเอาพื้นน้ำด้วยนะ ให้เห็นพื้นน้ำด้วยนะ
准备下
ต้องเห็นเงาด้วยเห็นเงาเลยนะว่ามันใส
หันหน้ามาซิมมาหันหน้ามานี่
好，坐下来，前面帅哥坐下，坐下来，
谢谢谢谢
坐下来，把安全帽脱下啊，安全帽脱下，左右两边放。
เสื้อชูชีพ
อย่าเพิ่งถอดเสื้อผ้านะคะ
安全上岸了再脱啊，叫他把救生衣
เอาแล้วให้ขึ้นทางนี้เหรอ
เอาให้หมวกก่อน
先脱安全帽，哎，把安
ไปย้อนกลับทางเดิม
ไม่ย้อนกลับแล้ว
เขาบอกว่าขึ้นท่าขึ้นท่าก็คือท่ายังไม่หมดอะยังเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งใช่ว่าขึ้นท่า
อ๋อแสดงว่าเราต้องเดินแล้วไปลงเรือด้านนู้นอีกทีใช่ไหม
ก็คือกลับมาอีกที่หนึ่งถึงจะครบเป็น
อ๋อ
เออมีไปมาเนี่ย
小心点，好，没得的，这三个。
ให้เลยดีมากโชคดี
แล้วถ่ายตรงนี้น้ำใสๆเนี่ย
ดีจังพี่เขาถ่ายอยู่เออใช่เพราะว่าเอาไปก็ลำบาก
น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ เห็นตัวปลาเลย
มากเลยน้ำมันใสใส
เอา
ถ่ายวิดีโออยู่เร็วๆก็
เนี่ยเหรอเรือกำลังมาพอดีเลย
เออกำลังไปไม่ได้กำลังมา
เขามาส่งเราเขากลับไปละ เดี๋ยวก็ให้เราเดินเที่ยวต่อ
แล้วเราไปเที่ยวต่อข้างบนนั่น
เออ
แล้วก็ไปลงนู่นนะฮะข้างหน้านั่น
นู่นอ่ะ
อันนี้ไปเข้าท่าที่นู่น
แทนไปที่สะพาน
เอาจะไปนู่นเราจะไปนู่นนี่เราจะไปขึ้นสะพานนี้ แล้วข้ามไปนี่ข้ามไปนี่ข้ามไปนี่ ไปเข้าท่าที่นู่น
คนเดินมาบนสะพาน มันก็เลยโยก สองหนุ่มสาว รอบริการโชว์ให้กับลูกค้าที่นั่งเรือแพมา เมื่อกี้เราผ่านมาแล้ว ใครมาก่อนก็กลับขึ้นเรือก่อนได้เลย
就过来一斤了呢，就个小人呢。哎，
มีขาลงก็ต้องมีขาขึ้น ตอนที่เราลงก็เห็นคนที่ขาขึ้นหอบแฮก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 เลย เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะเป็นอย่างไร